ทำไมทำไมจับพ่อครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
จับพ่อ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ฮะ คลิปนี้อยู่กับรถขุด Komatsu ฮะ พี ซี สองร้อยรุ่นแปดนะครับ
โอ้โอ้โอ้
กำลังขุดร่องวางท่อฮะ มาฟังพลังเสียงของเขาฮะ สะใจมากนี่ครับ สุดๆกระหึ่มสุดๆฮะ เสียงเครื่องยนต์ของเขา อยู่ประจำหน้างานนี้เรา มาถ่ายหลายคลิปแล้วนะฮะ เขาประจำอยู่นี่หลายเดือนแล้วน่าจะเป็นปีแล้วฮะ กำลังขุดจะเอาท่อลงไปนะฮะเป็นร่องระบายน้ำฝนครับ
ขึ้นมานะขึ้นขึ้นมานะ
ครับพิกัดน้ำหนักยี่สิบตันครึ่งนะฮะน้ำหนักปฏิบัติการนะ กำลังขุดดินขึ้นจากร่องครับ สีสันนี่เดิมๆฮะ มีซีดกัน มีซีดบ้างฮะทำงาน ทำงานกลางแดดฮะตากแดด
เอาเร็วๆ บิงจะนั่งกลางวะ
อ่ะ
บิงจะนั่งกลางวะบิง
อืม
อ่ะบิงจะนั่งกลาง
ดูการทำงานนะ การทำงานก็ไม่ได้ฟืดฟาดอะไรมากฮะ เป็นรถที่ไม่เร็วมากนะ Komatsu ฮะเป็นรถที่เดินทางสายกลางโอ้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 ระวังคนนั่น โอ้ซีนซีนกระบอกรั่วหรือเปล่าคะเนี่ย
เจ้านาย
กระบอกยกข้างซ้ายนี่
เจ้านาย
ดำปีเลยฮะน่าจะซีนรั่ว แต่ยังไม่มีน้ำมันหยดออกฮะ แต่ก็ยังทำงานได้อยู่ฮะเพราะว่าไม่มีน้ำมันฉีดออกมานะ ทางที่ดีก็ควรจะเปลี่ยนนะมีน้ำมันเยิ้มหรือว่าน้ำมันซึมฮะ เครื่องยนต์นี่หกสูบนะฮะหกสูบ Komatsu เอาเด็กๆอยากไปแล้ว
ฮะฮะไส้กรอกครับไส้กรอกครับ
<laughs> ก็
เออ เรา
เดี๋ยวให้ดู Komatsu ก่อน
น่ะ
ผลิตและจัดจำหน่ายโดยบางกอก Komatsu ฮะ
แล้ว
ผลิตโดยบางไอ Komatsu ที่โรงงานผลิตที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะชิตอมตะซิตี้ชลบุรีฮะ เอาเอาเอาอย่าทำกันเด็กๆดู เจ้า Komatsu ตักดินนู่น เครื่องยนต์นี่ไม่มีควันนะฮะ ขี่มีหลวมบ้างฮะ เอาเอาโอ้เจ้านาย เจ้านายอยากไปแล้วฮะ
อยากไปแล้วเหรอ
โอ้เราจบที่เจ้า Komatsu ฮะคลิปนี้ พี ซี สองร้อยรุ่นแปดฮะกับนางงานประจำของเขาครับอ้าว ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
ดีเนาะเอาดิ